ทุกคน วันนี้คลิปของเรามาเจอกับ เจ้ากระต่ายและพ้องเพื่อน เจ้ากระต่ายน้อยของเราและพ้องเพื่อนนะ นี่ กระต่ายน้อยของเราแสนซนกับพ้องเพื่อนสุดน่ารัก นี่ จ้า แล้วมาแล้วมาแล้ว กลับมา โอ้ยดูช้างตัวโน้นไปแล้ว เราจะดึงเขากลับมานะทุกคน เราจะไม่ให้เขาไปนะ โอ้ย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 กลับมาครับกลับมากลับมากลับมา กลับมาเข้าฝูง เจ้าหมูน้อยโดนรังแกทุกคน สงสารเจ้าหมูของเราจังเลย ติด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 แล้วติดแล้ว โอเคนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะ สวัสดีค่ะ